ทุกคนวันนี้นะคะน้องอีนะคะจะมาเล่าเรื่องตลกๆเกี่ยวกับน้องอีนะคะ ตอนเล่น Toca ใหม่ๆหรือว่าเติมใหม่ๆนั่นเองนะคะคือก่อนอื่นเนี่ยน้องอีนะคะ สังเกตคือตอนแรกมันจะสร้างเป็นตึกใช่ไหมตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นแบบ อะไรน่ารักน่ารักเป็น รูปแมวเป็นแบบเนี้ยเห็นร้านเสื้อผ้าตึกๆตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ น้องอีคิดว่าตรงเนี้ยมันต้องมีขนมหวานแน่ๆซึ่งตอนนั้นน้องอีชอบขนมหวานอะไรมันเป็นขนมหวานของกินเงี้ยนึกว่ามันจะเป็นแบบอะไรน่ารักเข้าไปจะเป็นน้ำน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่ เข้าไปแล้วคือเหมือนเดิม นึกว่าจะเป็นแบบฝรั่งมาหรือว่ามันจะมีข้างนอกตรงนี้ใหญ่ๆ อันต่อไปก็คือร้านนี้จ้า รู้ไหมทำไมนึกว่ามันจะมีด้านนอกตรงนี้ ตอนจะถ่ายคอนเทนต์ครั้งแรก มันไม่มีโอ้ยแล้วก็อันนี้อีก ตอนแรกนึกว่ามันจะมีหลายๆชั้นต่อกันไปนะ1 2 3 4ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของแบบโรงอาหาร คิวๆประตูทางเข้าน่ารักน่ารักที่ไหนได้ มันกองเรามันไม่ใช่เลย ส่วนนี้นะคะไม่มีอะไรมาก แต่เนี่ย เนื้อจะเป็นแบบน้องแมวตัวใหญ่ๆ เป็นรถยนต์แบบนี้น่ารักน่ารักอะไรมีของเยอะแบบตัวละครเยอะมาก ไปดูอันต่อไป เมืองนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องหมีดูตัวอย่างมาแล้ว แต่เนี้ย ผิดที่คิดไว้แบบเยอะแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรรู้ไหม แกดูตรงนี้ ฉันนึกว่าคนน่ะมันจะขึ้นไปบนนี้ได้ แล้วก็แบบคนก็หมุนติ้วๆแบบ Toca Life World เนาะ เพราะว่าบางทีมันจะเป็นแบบคนที่ชอบโกแบบว่าเออเราเข้าไปตรงนี้ได้นะโปรดติดตามช่องฉันก่อน แล้วมันจะทำได้ ต้องใส่ปีเกิดก่อนนะทำอะไรต่างๆเนี้ย มันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ มันนี้ก็ ไม่มีมั้ง เออไม่มีแหละ ใช่ เอ้ยใช่สิ ทุกคนดูตรงนี้ มีระฆังใช่ไหมฉันนึกว่ามันจะมี2ชั้นที่ไหนได้ไม่มีระฆัง แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นสถานที่ มันไม่ใช่ มันก็แค่รวมกับอันนี้แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ตัดทิ้งไปเลย ไม่มีจ้า อันต่อไปก็เป็นอันนี้ เครื่องบินนมเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยฉันนึกว่ากดเข้าไปแล้วจะไปโผล่บนเครื่องบิน แล้วก็มีนมสตรอเบอรี่แบบน่ารักน่ารักเอามากินไงไม่ใช่จ้า ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะคะ ยกเว้นอันนี้ ฉันนึกว่ามันเป็นสถานที่มันกดอย่างนี้ใช่ป่ะอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ ฉันนึกว่ามันจะกดได้แบบ กดลงไปแล้วมันเป็นสถานที่ แล้วฉันก็กดมั่วๆไปเลยนะ ตรงเนี้ยนึกว่าจะเป็นตึกรวมกัน ตอนที่ฉัน ยังเป็นเด็กฟรีอยู่นะ ตรงนี้ด้วย ฉันก็กดมั่วๆ กดตึกทั้งหมดนี้เลย นึกว่ามันจะเป็นตึกไว้แต่งบ้านสวยๆ อันนี้ด้วย บอลลูนอันนี้ นึกว่ามันจะแบบเข้าไปได้แล้วมันอยู่เป็นบอลลูน อันนี้ก็ตรงเนี้ย อยากกดมากให้มันเป็นบ้านอะ ไม่รู้ทำไม โอเคนะคะ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย